สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้ทำการทำในส่วนของเลขออกบ่อยวันพฤหัสนะคะ ก็แล้วก็มีเลขออกบ่อยแยกตามหลักนะคะ แล้วก็รวมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สาม ตัวเลขบนหรือ สอง ตัวเลขบนเลขล่างนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าแนวทางงวดนี้เลขอะไรมาเด่นที่สุดนะคะ ส่วนใครที่อยากรับชมสถิติของแต่ละวันนะคะ ก็สามารถรับชมได้คลิปที่สถิติหวยออกวันพฤหัสของงวดที่แล้วเลยนะคะ งวดล่าสุดแอดก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะคะ ก็คือปักหมุดไว้ให้เนาะ ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูเลขออกบ่อยเลขท้ายสามตัวเลขบน ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข สามเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด หกแปดสี่ แล้วก็แปดหนึ่งหกนะคะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็ลองเซฟแคปเก็บไว้เป็นแนวทางแล้วข้อมูลได้นะคะ สำหรับสามตัวพิกัดบนออกทั้งหมดหนึ่งครั้งภายใน ยี่สิบ ปีนะคะ ส่วนต่อมาเลขออกบ่อยนะคะ เลขท้ายสองตัวพิกัดบน ออกทั้งหมดสี่ครั้งได้แก่เลข สองห้า สามห้า ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลข ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ด ต่อมานะคะ ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข ศูนย์เก้า สามสาม ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แปดสี่ แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้ง จะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางได้นะคะ สำหรับสองตัวพิกัดบนเนาะ ส่วนต่อมาค่ะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขสี่ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหก เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้งในส่วนของหลักร้อย ต่อมานะคะ หลักสิบ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ มาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหก เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะ หลักหน่วย เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดสิบสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้งในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะ เมื่อเรานำมารวมกันนะคะ ในส่วนของพิกัดเลขสามตัวบน เลขที่มาเป็นอันดับหนึ่งได้แก่เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดยี่สิบเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดยี่สิบห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสามมาด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์มาด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ ครั้งนะคะ ส่วนต่อมาเราจะนำหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ มารวมกันหรือเลขท้ายสองตัวพิกัดบน เลขเจ็ด มาทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมด สิบแปด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง มาด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขหก มาด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมด สิบ ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมด เก้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้งนะคะ ส่วนต่อมาเรามาดูสองตัวเลขล่างกันบ้างนะคะ ออกทั้งหมด สาม ครั้งได้แก่เลข หนึ่ง เจ็ด ห้า หก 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 แปด แปด แล้วก็ เก้า สี่ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมด สอง ครั้ง ได้แก่เลข ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สี่ เก้า ห้า สอง ห้า แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด เก้า แปด ห้า แล้วก็ เก้า แปด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมด หนึ่ง ครั้งจะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ สำหรับ สอง ตัวเลขล่างนะคะ ออกทั้งหมด หนึ่ง ครั้งภายใน ยี่สิบ ปี ต่อมาค่ะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลัก เรามาดูหลักสิบกันก่อน เลขห้า เลขหก มาด้วยกันทั้งหมด สิบ ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมด เก้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง มาด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสองมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสามมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสิบสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหกมาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสองเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสามมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่เลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์เลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้งในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะ เรานำมารวมกันนะคะ สองตัวเลขล่าง เลขแปดมาทั้งหมดยี่สิบครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหกมาด้วยกันทั้งหมดสิบเก้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดสิบเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดสิบห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสองมาด้วยกันทั้งหมดสิบสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์เลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดสิบสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสามเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้งนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็อาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ลองเม้นบอกไว้ใต้คลิปได้นะคะ แอดจะได้นำไปปรับปรุง ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับขอบพระคุณค่ะ